กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อพ่อข่อยเองแล้วเนาะ เช่นเก่าเช่นเคย <laughs> มืด มืดหน่อยๆหนึง กับสองสาวสาละวันเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดยำข้าวปุ้นก่อนอื่นเฮาก็สิมา เก็บผักหอมเนาะแล้วก็ อืมเอาไปใส่เนาะ เพราะบ่ได้ซื้อมาซื้อแต่ หอมเปรย์เนาะหอมเปรย์บ่มี หอมเปรย์ก็มีน้อยเดียว <laughs> ก็เลยสิมาลอกต้นหอมแล้วก็ ผักขึ้นฉ่ายไปใส่นำก็ได้เนาะ หรือว่าบ่ใส่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันกลิ่นมันอัน เอาไว้ใส่ยำใส่ต้มมาม่าก็แซ่บเนาะผักขึ้นฉ่าย เว้าหลายห่าง <laughs> เดี๋ยวสิเก็บบักถั่วนำพุ่นเด้เห็นว่าบักถั่วข้างหลังใหญ่แล้ว นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เดี๋ยวสิเก็บบักถั่วไปนำเนาะโอเคเว้าหลายห่าง ไปเบิ่งกันเลย นี่ต้นหอมเฮาก็แฮ่ง งามอีหลี แฮ่งลอกแฮ่งงามเนาะทุกคนถ้าเฮาลอกกินเป็นประจำแฮ่งมันแตก เฮาลอกเอาแต่ใบลุ่มหั้นนะ ข้อยลอกกินเป็นประจำนะใส่แกงใส่ยำใส่ แจ่วใส่หยังเนาะ เฮาก็ลอกเอาแต่ใบลุ่มมัน นี่ แฮ่งลอกแฮ่งแตกเนาะ นี่ ก็สิลอกเอาแบบนี้ ผักชีตัวข้อยหว่านนำหลังก็ออก ป่งแล้วเนาะแต่ว่าบ่หลายนี่ มันกำลังป่งนี่ กำลังแตก ตัวข้อยหว่านนำหลัง แล้วก็สิมาลอกต้นหอมไปนำกัน ไปใส่ยำข้าวปุ้นแซ่บๆเดี๋ยวมันเสร็จยำข้าวปุ้นเนาะ แล้วเก็บบักถั่วไปเพิ่มแน่ซื้อมาแล้วสองมัดแต่ว่า เอาของตัวเองไปเพิ่มนำเพราะว่ามันใหญ่แล้วเดี๋ยวมันเฒ่าก่อน นี่ ก็สิลอกเอา ลอกเอาไปใส่ หลายๆก็ได้ ของเราปลูกเองเนาะปลูกเองก็ต้องกินเองจ้า นี่บ่ได้ซื้อ ปลอดสารนำใส่แต่ขี้ไก่เนาะ นี่แหละเราค่อยใส่เทื่อเดียวอยู่ได้เป็นเดือนๆเลย บ่ต้องใส่ฝุ่นเพิ่มเลยรดแต่น้ำ รดแต่น้ำซื่อๆเนาะ อืม แล้วก็ลอกเอาไปเรื่อยๆบ่กล้องมันโฟกัสหรือบ่ นี่เนาะ ลอกเอาทุกก้อนเลย ก้อนในแห้งใหญ่ นี่ก้อนทางนี้แห้งงาม นี่ งามบ่ทุกคน แห้งลอกแห้งแตกกกแตกกอเนาะต้นหอม นี่ ก็สิลอกเอาไป เดี๋ยวสิเอาผักอันนี้นำ อันนี้ เหลียแต่ใบลม นี่ ผักขึ้นฉ่าย ไปใส่ยำใส่ แกงจืด ใส่ได้แต่หลายอย่างเนาะ ใส่หมูกระทะก็แซ่บๆ นี่ใบงามขนาด เห็นนะทุกคน นี่ กกตัวนี้แห้งใหญ่ เออ นี่ ว้าว งาม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวสิ เก็บบักถั่วจักหน่อย เดี๋ยวเก็บผักหอมแล้วก่อนเนาะ นี่ เฮาก็ ลอกต้นหอมแล้วเก็บอัน อันนี้เรียบร้อยเนาะ นี่ได้บักหลายหนึ่งโอ้ ใส่ได้ <laughs> ผักขึ้นฉ่ายนำเนาะ เดี๋ยวจะไปเก็บบักถั่วต่อนี่ นี่ปิดเอาเลยบักถั่ว นี่หน่วยนี้แห้งใหญ่ นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวงามขนาด เราก็ปิดเอาเลยเนาะ หน่วยนี้นำ ส่วนตัวนี้บ่เผาเก็บเพราะว่ามันยังน้อย มันก็เริ่มหมากหลายแล้ว นี่ มันเริ่มดอก นี่ ออกหลายแล้ว เดี๋ยวลงไปเฮ็ดอัน ยำข้าวปุ่นกันเลยเนาะ ไปกันเลย เกลือ รสดี ผงชูรส แป้งนัวนั่นเอง น้ำตาลใส่ลงไป ต้มมันน้ำสุก ระหว่างรอเราก็สิไป ซอยต้นหอมต่อ เอาไว้ ไปเราก็สิมาหั่นผักชีเนาะ นี่ผักหอมเปรย์แล้วก็ ผักชี ต้นหอมบัว หั่นกันเลย ใส่หลายๆนะจะได้แซ่บ ຮຽบร้อย หั่นบักนาวเนาะ บักนาวใส่ลูกหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง ต่อไปเราก็สิมาหั่นหมักถั่วผักยาวเนาะ ต่อไปเป็นหมูยอนะจ๊ะ ใส่หมูยอนะ หั่นหมูยอแล้วแล้วเนาะ เราก็มาเทใส่น้ำต้มของเราเลย ลวกเลย น้ำต้มปลาแดกเราก็สุกเรียบร้อยเนาะ เราก็สิปิดฝา เอ้ย ปิดไฟ ทำการตักออกเนาะ ตักมะขามเปียกออก เดี๋ยวมันสิส้มโพด ต่อไปเราก็สิเอาบักพริกป่นลงเนาะ เตรียมน้ำซุปที่เราตักออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักใส่พริกป่นลงไปเลย ซั่ว แล้วแต่มักเนาะ มักเผ็ดๆก็ใส่หลายๆ ถ้าบ่มักเผ็ดก็ใส่พอปริมาณที่ตัวเองมักพอเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้ว เอาก็ลงต้นหอมเลย ต้นหอมที่เราซอยไว้ เอาลงตอนน้ำร้อนๆจะได้ลวกมันสุกเลยเนาะ คนมันเข้ากัน เราบ่ต้องปรุงเพิ่มเนาะ เพราะว่าข้อยปรุงแต่ตอนข้อยต้มน้ำปลาแดกแล้วเนาะ ต่อไปก็สิบีบมะนาวลงเนาะ ชิมเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าถ้ามักส้มมักบ่ส้มก็เฮ็ดแบบพอดีเนาะ ส้มหลายก็บ่แซ่บ ใส่ลูกหนึ่งกับครึ่งหนึ่งก็พอเนาะ เรียบร้อย เราบีบบักนาวแล้วเราก็สิเอาลงในกระถินเนาะนี่ ในกระถินแล้วก็บักถั่ว ลงไปเลย ในหมากถั่วลงแล้วเราก็เอาข้าวปุ้นลงเนาะ ข้าวปุ้นหนึ่งกิโล เข่ง เข่งละยี่สิบห้าบาทเนาะเราก็ใส่ไปเลย บีบมันแตกๆ ใส่ข้าวปุ้นเรียบร้อยเราก็สิมาคนเนาะ คนให้มันเข้ากัน ช่วงรสชาติรสชาติก็พอดีแล้วเนาะ เปรี้ยวหวานเค็มหน่อยๆ พอดี ยำข้าวปุ้นน้ำปลาแดก แซ่บๆ อืม เด้อทุกคนมากินนำกัน หมูยอเน้นๆ ในกระถิน ว้าว นี่ยำข้าวปุ้นเราก็เรียบร้อย มาเด้อทุกคนมากินนำกันแซ่บๆ อืม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปจากเพียงเท่านี้เนาะ ไปแล้ว สบายดี